ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอยูโรโชว์ของคริสเตียนเอริกเซนกระซิบเพื่อนสนิทอย่างหนีแมนยูซัมเมอร์นี้คริสเตียนเอริกเซนกองกลางมากประสบการณ์ทีมชาติเบลเยียมเปิดใจกับเพื่อนสนิทว่าพร้อมที่จะเก็บเสื้อผ้าออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังรู้อนาคตว่าคงไม่ค่อยได้ลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงมากนัก ดาวเตะแดนโคนมวัย สามสิบสอง ปีเหลือสัญญาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีก สิบสอง เดือนเท่านั้นหลังนักเตะย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดแบบฟรีเอเย่นต์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เอริกเซนซึ่งเพิ่งยิงประตูในเกมเดนมาร์กเสมอสโลวีเนีย หนึ่งต่อหนึ่ง ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องการที่จะย้ายหนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อโอกาสที่จะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพราะเจ้าตัวรู้อยู่แก่ใจว่าคงเป็นไปได้ยากที่จะแย่งตำแหน่งของบรูโน่ แฟร์นันด์หรือคอบบี้ไมนู ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อลูกหนังชั้นนำรายงานว่าเอริกเซนกำลังวางแผนที่จะอำลาแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้และหวังว่าฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นให้กับทัพโคนมในศึกยูโรบนแผ่นดินเยอรมนีจะทำให้หลายสโมสรสนใจอยากใช้บริการเขาสตาร์จอมเก๋าชาวเดนลงสนามให้แมนยูทั้งหมด เจ็ดสิบสอง เกมและทำสามประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแต่เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นักเตะได้ลงสนาม ยี่สิบแปด เกมในทุกรายการและเป็นตัวจริงแค่ สิบสี่ แมตช์เท่านั้น ทั้งนี้เอริกเซนติดทีมชาติเดนมาร์กไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แมตช์และเตรียมที่จะลงสนามให้กับบ้านเกิดเพื่อปะทะกับอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม สี่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ ดาวยิงแมนยูยังมั่นขอยิงประตูเกมต่อไปแม้ไร้สกอร์นัดแรกศึกยูโร ราสมุส ฮอยลุนกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายืนยันว่าเขาพร้อมจะลงสนามเพื่อยิงประตูให้กับเดนมาร์กในเกมต่อไปหลังจากที่ไม่สามารถผลิตสกอร์ในนัดแรกที่เสมอกับสโลวีเนียไป หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ ในฐานะกองหน้าคุณถูกตัดสินด้วยการยิงประตูและผมก็ทำไม่สำเร็จมันยังไม่ดีพอแต่ผมก็คิดว่าตัวเองทำได้ดีแล้วเราเล่นครึ่งแรกได้ดีแต่ควรจะดีกว่านี้หลังจากพักครึ่งผมรู้ว่าตัวเองทำสิ่งที่ถูกต้องและผิดพลาดในสนามซึ่งผมพร้อมแล้วสำหรับเกมนัดต่อไปฮอยลุนกล่าวหลังจบเกม นอกจากนั้นแข้งปีศาจแดงยังได้แสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมทีมอย่างคริสเตียนเอริกเซนที่กลับมายิงประตูในนามทีมชาติอีกครั้งด้วย มันเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับคริสเตียนเขาทำประตูได้ผมรู้ว่าเขาทำงานอย่างยากลำบากขนาดไหนกว่าจะมีวันนี้ โคนมเก้าชีวิต สถิติน่าทึ่งคริสเตียนเอริกเซนหลังเล่นให้เดนมาร์กในยูโร สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด โลกฟุตบอลเจอข่าวสุดช็อกเมื่อคริสเตียนเอริกเซนเป็นลมล้มพับไปดื้อๆในช่วงนาทีที่ สี่สิบสอง เกมยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มที่ทีมชาติเดนมาร์กเจอฟินแลนด์ อย่าว่าแต่ประเด็นที่เขาจะกลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพได้อีกหรือเปล่าเลย ตอนนั้นหลายคนถึงขั้นกังวลด้วยซ้ำว่าคริสเตียนเอริกเซนจะตายหรือไม่ รวมถึงเรื่องที่ว่าถ้าฟื้นแล้วจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้หรือเปล่า เดชบุญที่สุดท้ายแล้วเอริกเซนรอดตายมาได้และกลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามคริสเตียนเอริกเซนไม่ใช่แค่กลับมาเล่นฟุตบอลได้เฉยๆ เขายังมีช่วงเวลาที่มีความสุขมากพอตัวด้วย อย่างเช่นการได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนได้แชมป์คาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพอย่างละหนึ่งสมัยกับที่นั่น ไปจนถึงการได้โอกาสสัมผัสกับทัวร์นาเมนต์ระดับยูโรอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ สามปีหลังจากประสบการณ์เฉียดตายครั้งนั้นหรือคิดเป็นจำนวนวันได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัน เอริกเซนก็แสดงให้เห็นว่าเขายังมีดีอยู่ หลังจากทำประตูได้ในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม แถมยังเป็นประตูขึ้นนำให้กับเดนมาร์กด้วย ก่อนที่ทัพโคนมจะเสมอกับสโลวีเนีย หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ประตูที่คริสเตียนเอริกเซนทำได้ส่งผลให้เขากลายเป็นอันดับสามในชาร์ตนักเตะอายุเยอะที่สุดที่ทำประตูในรอบสุดท้ายของรายการใหญ่ๆให้กับเดนมาร์กได้ด้วยวัย สามสิบสอง ปีกับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วัน เป็นรองเพียงไมเคิล เลาดรูปที่เคยทำประตูได้ในศึกฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าแปด ตอนมีอายุ สามสิบสี่ ปีกับ เก้า วัน และยอนดาวโทมัสสันที่ทำประตูในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ ด้วยวัย สามสิบสาม ปีกับ ยี่สิบเก้า วัน ใช่แล้วนั่นหมายความว่าเอริกเซนคือนักเตะชาวเดนมาร์กที่อายุเยอะที่สุดที่ทำประตูในศึกยูโรรอบสุดท้ายได้ด้วย นอกจากการทำประตูแล้วนั้นในเกมกับสโลวีเนียดาวเตะจากแมนยูยังสร้างโอกาสทำประตูให้กับทีมจากจังหวะลูกนิ่งได้ถึงเจ็ดหนเลยทีเดียว ส่งผลให้เขาเป็นแข้งที่ทำแบบนั้นในศึกยูโรรอบสุดท้ายต่อการเล่นหนึ่งนัดได้มากที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่แกรี่แม็กอลิสเตอร์เคยทำได้กับสกอตแลนด์ แปด ครั้ง โดยรวมแล้วในเกมล่าสุดเอริกเซนมีส่วนร่วมกับจังหวะลุ้นประตูของเดนมาร์กมากถึง สิบสอง ครั้ง แบ่งเป็นการยิงเอง ห้า หนกับการสร้างโอกาส เจ็ด ครั้ง ซึ่งนี่ทำให้เขาเป็นกองกลางที่มีส่วนร่วมกับจังหวะลุ้นประตูต่อหนึ่งเกม ในศึกยูโรรอบสุดท้ายมากที่สุด นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ด้วย หลังจากตอนปี สองพันสิบสอง เมซุตโอซิลก็เคยมีส่วนร่วมกับประตูถึง สิบสอง หนในตอนพาเยอรมนีเจอกับกรีซ หลังจบเกมกับสโลวีเนียแล้วนั้นเอริกเซนก็ได้รับเลือกให้เป็น Player of the Match หรือที่รู้จักกันเดิมในชื่อ Man of the Match ซึ่งนี่นับเป็นเรื่องราวที่สวยงามสุดๆ และเชื่อว่าหลายคนก็อยากเห็นเขาโชว์ฟอร์มเด่นมากกว่านี้อีก ในการแข่งยูโรหนนี้ ฟลาเมงโกสนดึงเปริสตรีพ้นหลุมผีกลับเมกาใต้ รายงานข่าวจากเซบาสโจวาเนลี่ผู้สื่อข่าวชาวอุรุกวัยเปิดเผยว่าฟลาเมงโกทีมดังบราซิลแสดงความสนใจอยากได้ตัวฟาคุนโดเปยิสตรีปีกวัยรุ่นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีม ปีกวัย ยี่สิบสอง ปีถูกตั้งความหวังไว้สูงตอนที่ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่สุดท้ายเขาล้มเหลวสอดแทรกขึ้นมาเล่นเป็นตัวหลักให้ทีมไม่สำเร็จหลังมีโอกาสเล่นเป็นตัวจริงแค่หนึ่งนัดในพรีเมียร์ลีกและเป็นตัวสำรอง สิบ เกม โดยฤดูกาลที่จบลงไปเอริค เทน ฮากใช้บริการของเปยิสตรีน้อยมากจนนักเตะต้องย้ายแบบยืมตัวไปเล่นให้กรานาดาในลาลิก้าช่วงครึ่งซีซั่นหลัง เปริสตรีที่ลาลิก้าเขามีโอกาสลงสนามไป สิบสี่ นัดสำรอง หนึ่ง ทำได้แค่ สอง ประตู สอง แอสซิสต์ไม่สามารถช่วยทีมให้รอดจากการตกชั้นได้ ถ้าหากเปยิสตรีได้ย้ายไปเล่นที่บราซิลจริงเขาจะได้ร่วมงานกับตีเต้อดีตกุนซือทีมชาติบราซิล ทางนี้สัญญาของเปยิสตรีกับยูไนเต็ดเหลืออีกหนึ่งปีดังนั้นสโมสรจึงไม่น่าขัดขวางโอกาสย้ายทีมในครั้งนี้และหวังว่าจะได้ค่าตัวกลับคืนมาในระดับใกล้เคียงกับที่เคยจ่ายไป แปดจุดห้า ล้านยูโรเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ดูซานทาดิช เพลย์เมเกอร์กัปตันเซอร์เบียยกย่องเอริค เทน ฮากแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เป็นอดีตนายใหญ่สมัยอาแจ็คคือกุนซือที่ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานด้วย วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเทนฮากรับหน้าที่กูรูวิเคราะห์เกมให้รายการทีวีบ้านเกิดระหว่างทาดิชลงสำรอง สามสิบ นาทีท้ายไม่สามารถช่วยทีมพ้นความพ่ายแพ้ต่ออังกฤษ หนึ่งต่อศูนย์ ในนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มยูโร สองพันยี่สิบสี่ ดูซานทาดิชคือผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพที่สุดที่ผมเคยร่วมงานด้วยเฮดโค้ชชาวดัตช์เริ่มแสดงทัศนะถึงอดีตลูกทีมวัย สามสิบห้า ซึ่งปัจจุบันสังกัดเฟเนบาเช่ลีกตุรกี ผมทำงานกับทาดิชอยู่ สี่ ปีครึ่งตลอดช่วงเวลานั้นเขารักษาระเบียบวินัยเป็นอย่างดีและความฟิตอยู่เสมอ ทาดิชยังเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมด้วยการผลักดันเพื่อนร่วมทีมแสดงความรับผิดชอบพยายามสร้างสปิริตและพลังงานให้ทีม เมื่ออยู่ในสนามเขายังมีลูกจ่ายบอลที่ตัดสินเกมได้อยู่ตลอดและช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะมาหลายครั้งจนถึงตอนนี้ผมกับทาดิชยังติดต่อหากันเป็นประจำผมมีความสุขเสมอเมื่อได้เจอทาดิชเขาสามารถสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ในสนามเพื่อตัดสินเกมได้วันนี้เราได้เห็นจังหวะที่ดีจากเขาสองครั้ง ภายหลังความปราชัยที่อารีนาอัฟชาวเก้ทางรายการจัดให้ทาดิชสัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอลเข้ามาในห้องส่งเปิดโอกาสพบกับเทนฮากอีกครั้ง เทนฮากคือโค้ชที่ดีที่สุดที่ผมเคยร่วมงานด้วยอดีตสตาร์เซาท์แฮมป์ตันผู้เคยอยู่ภายใต้โรนัลด์คูมันและซีซั่นหน้าเตรียมเป็นลูกทีมโชเซ่มูรินโญ่ชื่นชมอดีตเจ้านายบ้าง เขาอุทิศเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด เจ็ด วันให้ฟุตบอลเท่านั้นมันน่าทึ่งมากเมื่อคุณเห็นความทุ่มเทที่เขามีเพื่อกีฬานี้ ในแง่แท็กติกแล้วเทนฮากยังพัฒนาตัวเองและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดมันทำให้ผมรู้สึกดีเสมอและผมได้เรียนรู้หลายอย่างมากจากเขา ดิโก้ ดาโล ฟูลแบ็กพรแสวงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าผลงานในระหว่างฤดูกาลแค่มีส่วนช่วยให้เขาติดทีมชาติ แต่เขายังต้องทำผลงานออกมาในการซ้อม หากต้องการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับโปรตุเกสในศึกยูโรหนนี้ ดาโลคือหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้สม่ำเสมอที่สุดคนหนึ่งของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมาภายหลังยกระดับผลงาน จนสามารถกลายมาเป็นขาประจำใน สิบเอ็ด ตัวจริงให้กับปีศาจแดง ฟูลแบ็กฝอยทองออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปมากถึง สามสิบห้า เกมจากทั้งหมด สามสิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีก และไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเลยตลอดทั้งฤดูกาล ซึ่งเขาพลาดลงสนามไปเพียงแค่ครั้งเดียวจากการโดนแบน ภายหลังสิ้นสุดฤดูกาลบรรดาเพื่อนร่วมทีมต่างมีมติเอกฉันท์ให้ดาโลได้รับเลือกเป็นแข้งแห่งปีจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีม ทางดาโลนั้นหวังที่จะสานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาบนเวทีระดับนานาชาติให้กับโปรตุเกสในยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดเปิดสนามของประเทศของเขา เมื่อถูกถามถึงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมที่เขาได้รับเขาตอบกลับว่ารางวัลส่วนตัวมักจะจบลงด้วยผลที่ดีเสมอ ในกรณีของผมมันช่วยเสริมความมั่นใจและแรงกระตุ้นให้กับผม การได้รับเลือกจากเพื่อนร่วมทีมที่ได้เห็นการทำงานของผมมาโดยตลอดทุกๆวัน ทั้งในยามที่ผมเจ็บปวด และในยามที่ผมได้รับการชื่นชม มันเป็นรางวัลที่พิเศษมากๆบทสัมภาษณ์ดังกล่าวถูกเผยแพร่โดยโอโจโก้และเมื่อถูกถามต่อไปว่าผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาจะมีส่วนช่วยให้เขาได้รับเลือกในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกยูโรหรือไม่ มันค่อนข้างจะสัมพันธ์กันนิดหน่อยสิ่งที่คุณทำในระหว่างฤดูกาลสามารถมีบทบาทสำคัญในการติดทีมชาติได้ แต่เรื่องเหล่านั้นไม่เพียงพอที่จะรับประกันว่าคุณจะได้ลงสนาม ดาโลกล่าว มันทำให้คุณมีความมั่นใจแต่คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณสมควรได้ลงสนาม โชคดีที่เรามีการแข่งขันและนักเตะคุณภาพมากมาย มันทำให้ผมมีความสุขที่จะมีการแข่งขันที่ดีแบบนี้ในทีม มันช่วยให้คุณออกจาก safe zone ของคุณเสมอและเป็นแรงบันดาลใจให้คุณมุ่งมั่นทำงานต่อไป ผมเชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมของผมเองก็รู้สึกแบบเดียวกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ